แล้วแกจะเอายังไงนิพา จะขู่ฉันไปถึงไหน ถ้าอยากจะแจ้งก็แจ้งเลย ฉันไม่ได้กลัวหรอก อย่างมากก็แค่ออกจากโรงเรียน ถ้าฉันแจ้งมันก็จะจบไง แล้วฉันจะได้อะไรล่ะ แต่ถ้าแบบนี้มันสนุกกว่านะ การที่ฉันได้เห็นคนเลวๆอย่างแกเนี่ยต้องมานั่งกลัวฉันในทุกๆวัน ต้องหลบหน้าต้องหวาดระแวง รู้ไหมว่าฉันรู้สึกดีจังเลยกับความรู้สึกแบบเนี้ย ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในชนบทที่เงียบสงบ ท่ามกลางเสียงนกร้องในยามเช้า แล้วก็เสียงหัวเราะของเด็กนักเรียนวัยรุ่น ที่กำลังเดินเข้าสู่ห้องเรียน บรรยากาศก็ดูเหมือนจะปกติ แต่ในมุมลับที่ไม่มีใครรู้ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังดำเนินไปอย่างเงียบเชียบ สมเกียรติชายวัย ห้าสิบห้า ปี ผู้ทำหน้าที่ภารโรงของโรงเรียนนี้มานานเกือบสิบปี เป็นคนที่พูดน้อย ชอบทำงานคนเดียว และก็มักจะเดินหลบมุมอยู่เสมอ ไม่เคยมีใครสงสัยในตัวเขา จนกระทั่งหญิงสาวที่ชื่อว่านิภา ภารโรงหญิงวัยใกล้เคียงกัน ก็เริ่มสังเกตเห็น เด็กนักเรียนสาวหลายคนก็เข้าออกห้องน้ำหญิง นิภาก็เริ่มสังเกตแปลกๆ เมื่อเห็นสมเกียรติเดินวนเวียนอยู่ห้องน้ำนานมากกว่าปกติ บางครั้งเขาก็แอบแฝงตัวอยู่ใกล้หน้าต่างระบายอากาศ หรือว่าเดินเข้าห้องเก็บของอยู่บ่อยๆ วันหนึ่ง นิภาก็เห็นกับตาว่าสมเกียรติกำลังเอาตัวแนบกับผนัง พยายามที่จะแอบดูช่องลมผนังห้องน้ำหญิง เธอจึงรอจนเด็กออกมาจากห้องน้ำ จากนั้นเธอก็เดินตรงเข้าไปหาเขา สมเกียรติ พี่จะทำอะไรอ่ะ พี่ทำแบบนี้อีกไม่ได้แล้วนะ นี่ฉันเห็นนะเมื่อกี้เนี้ย สมเกียรติก็หันมาทำหน้าตื่นทันที มีอะไรเหรอ ฉันก็แค่เช็คท่อน้ำเฉยๆอ่ะ เดี๋ยวมันจะรั่วขึ้นมาทำไงได้ล่ะ อย่ามาอ้างเลยนะ พี่ทำแบบนี้มาหลายรอบละ ฉันแกล้งทำเป็นไม่รู้มาหลายครั้งละ เพราะไม่อยากที่จะแตกหัก แต่ถ้ายังไม่หยุดแล้วก็ฉันจะไปบอกครูใหญ่ นิภา เธอจะทำให้เรื่องมันใหญ่โตไปทำไม ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่ได้ตั้งใจเหรอ แล้วถ้าเป็นลูกสาวของพี่โดนคนอื่นแอบมองแบบนี้บ้างล่ะ พี่จะรู้สึกยังไง สมเกียรติก็นิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะก้มหน้า ฉันให้โอกาสพี่ครั้งสุดท้ายนะ ถ้ายังไม่หยุดพฤติกรรมแบบนี้อีกแล้วก็ ฉันจะไม่เงียบอีกแล้วนะ จากนั้นนิภาก็เดินไป ทิ้งสมเกียรติเอาไว้กับความรู้สึกผิด ปะปนกับความอึดอัด แต่แววตาของเขาก็เต็มไปด้วยความกดดัน และบางอย่างที่ลึกไปกว่านั้น เสียงกริ่งพักดังขึ้นพร้อมกับเด็กนักเรียนที่กรูกันออกมาจากห้องเรียน บ้างก็เดินไปที่โรงอาหาร บ้างก็เข้าห้องน้ำหญิงซึ่งอยู่ท้ายตึก ครูอับสรหญิงวัยสามสิบต้นๆที่รับผิดชอบดูแลระเบียบและก็ความปลอดภัยของเด็กนักเรียน มีนิสัยรอบคอบแล้วก็เอาใจใส่เป็นพิเศษ โดยเฉพาะกับเด็กนักเรียนหญิง ช่วงพักเธอก็มักจะเดินตรวจบริเวณห้องน้ำเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติ แต่ในวันนี้ขณะที่เธอเดินผ่านมุมแคบข้างห้องน้ำหญิง เธอก็สังเกตเห็นร่างของภารโรงชายที่ชื่อว่าสมเกียรติ ก้มๆเงยๆอยู่ข้างฝาห้องน้ำ มือข้างหนึ่งกำลังถือไขควง และมืออีกข้างหนึ่งก็มีวัตถุบางอย่าง ขนาดเล็กๆคล้ายกล้องวงจรปิดแบบไร้สาย คุณครูอับสรก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า คุณสมเกียรติคะ นั่นคุณกำลังทำอะไรอยู่น่ะ สมเกียรติก็สะดุ้งทันทีหันมาเก็บของซ่อนเอาไว้ข้างหลัง อ๋อ ไม่มีอะไรครับคุณครู ผมแค่มาดูจุดนี้หน่อยนะครับ มันมีรอยแงะเหมือนมีฝาผนังหลุดมานะครับ คุณครูอับสรก็เดินเข้าไปใกล้ คล้ายกับกล้องวงจรปิดเลยอะ เอามาไว้ตรงนี้ทำไมเหรอ อ๋อ อันนี้คือว่าผมเก็บมาได้จากห้องเก็บของเก่านะครับ มันเหมือนจะเป็นกล้องที่พังแล้วนะครับคุณครู ผมก็เลยลองเอามาเช็คดูเฉยๆว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า ผมแค่ถือติดมือมาเล่นๆนะครับ ถือมาดูเล่นๆตรงฝาห้องน้ำหญิงเนี่ยนะ ผมไม่ได้ติดจริงๆนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้าใจผิดกันใหญ่ ผมรู้หน้าที่ดีครับคุณครู ผมกลัวว่าเด็กมันจะซนแล้วไปแย่ๆแล้วเกิดบาดมือนะครับ ผมก็เลยจะมาซ่อมนิดหน่อย ครูอับสรสีหน้าก็ยังไม่หายสงสัย แน่ใจนะคะว่าไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะว่าถ้ามีเรื่องที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นกับนักเรียนเนี่ย ฉันคงยอมไม่ได้นะคะ สมเกียรติก็รีบยกมือไหว้ทันที ไม่มีครับคุณครู ไม่มีแน่นอน ผมขอรับรองเลยครับ ผมมาดูแลโรงเรียนเนี่ยเหมือนบ้านผมเองเลยนะครับ ครูอับสรก็จ้องเขม็งอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะถอนหายใจเบาๆ เอาละ งั้นก็หวังว่าคุณจะทำตามที่พูดจริงๆนะคะ ฉันจะคอยตรวจเช็คอีกทีหนึ่ง ครับครับ ขอบพระคุณมากครับคุณครู ผมจะระวังตัวให้มากกว่านี้ครับ ครูอับสรก็เดินไปช้าๆ พลางหันมองย้อนกลับมาดูอีกครั้ง ส่วนสมเกียรติก็ถอนหายใจอย่างแรง ใบหน้าก็ซ่อนความตึงเครียดเอาไว้จากรอยยิ้มจอมปลอม ก่อนที่จะหยิบวัตถุนั้นเก็บใส่เสื้อกระเป๋าช้าๆ แล้วก็เดินอ้อมกลับหลังห้องน้ำ ช่วงบ่ายของวันนั้น อากาศก็ร้อนอบอ้าว เด็กนักเรียนก็ทยอยเข้าห้องเรียนหลังจากที่พักกลางวัน แต่มีนาเด็กสาวม สี่ที่เป็นคนร่าเริงแล้วก็ฉลาด แถมยังมีความคล่องแคล่ว เธอเดินเร็วผิดปกติ สีหน้าของเธอซีดเผือกแล้วก็หายใจหอบเหมือนก็วิ่งหนีอะไรบางอย่าง เธอรีบเดินตรงไปยังที่ห้องพักครู คุณครูคะ หนูว่ามีคนแอบดูหนูในห้องน้ำค่ะ คุณครูปิยนุชครูประจำชั้นก็สะดุ้งขึ้นทันที อะไรนะลูก ใครเหรอ หนูไม่เห็นหน้าชัดๆเลยค่ะ แต่มีเสียงและเงาอะไรบางอย่างตรงช่องลมนะคะ หนูก็รีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็ออกมาเลย แต่ว่าหน้าตาเหมือนลุงภารโรงมากเลยนะคะ คุณลุงสมเกียรตินะคะ คุณครูปิยะถึงกับหน้าเครียดทันที หันไปมองคุณครูอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในห้อง จากนั้นก็พาเด็กไปแจ้งกับรองผู้อำนวยการ แล้วก็แจ้งกับครูอับสรให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกัน ไม่ถึงสิบห้านาทีต่อมาลุงสมเกียรติก็ถูกเชิญเข้าห้องพักครู ครูปิยนุช ครูอับสร เด็กนักเรียน และสุดท้ายผู้อำนวยการโรงเรียน ก็ตามเข้ามาพูดคุยด้วย สีหน้าของลุงสมเกียรติก็ยังดูนิ่งเฉยเหมือนเคย เมื่อผู้อำนวยการมาถึงก็ได้พูดขึ้นมาว่า คุณสมเกียรติ นักเรียนคนนี้แจ้งว่าเหมือนเห็นนายอยู่แถวห้องน้ำหญิง ตอนที่เธอกำลังแต่งตัวอยู่นะ เธอรู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบมองผ่านช่องลม เธอบอกว่าหน้าเหมือนนายมากเลย ไหนอธิบายให้หน่อยสิ สมเกียรติก็หัวเราะเบาๆพยายามทำตัวปกติ โอ้โห คราวเนี้ยผมโดนเข้าให้แล้ว ผอ.ครับ ผมก็เดินมาตรวจรอบๆตามหน้าที่ของผมนี่แหละ ผมไม่ได้เข้าใกล้ห้องน้ำเลยนะครับ จะไปแอบมองได้ยังไงกันน่ะ ผู้อำนวยการก็หันไปทางมีนา หนูแน่ใจเหรอว่าเห็นจริงๆ มีนาก็ตอบด้วยเสียงสั่นว่า หนูไม่เห็นหน้าชัดค่ะ แต่ว่าเหมือนมากเลย เหมือนเงาสูงๆผมบางๆ เหมือนลุงสมเกียรติเลยค่ะ แล้วเสียงรองเท้าก็คล้ายๆกันด้วย ครูปิยนุชก็พูดเสริมขึ้นมาว่า มีหลักฐานอีกไหมลูก เช่น โทรศัพท์ หรือว่าเห็นตอนเขาวิ่งหนี หนูไม่เห็นค่ะคุณครู หนูแค่รู้สึก แล้วก็ไม่มีรูปด้วยค่ะ เพราะว่าหนูกลัว หนูก็เลยรีบออกมา บรรยากาศในห้องประชุมก็ตึงเครียด สมเกียรติก็ยังคงนั่งนิ่ง มือของเขาจับหมวกแก๊ปบนตักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ผู้อำนวยการก็ถอนหายใจ ตอนนี้ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเลยนะ เราจะไปกล่าวหาเขาหรือว่าเอาผิดมันก็ไม่ได้ สมเกียรติ ฉันหวังว่านายจะไม่ทำอะไรที่ไม่สมควรนะ เข้าใจไหม สมเกียรติก็พยักหน้าเบาๆ ครับผอ.ผมเข้าใจครับ หลังจากนั้นสมเกียรติก็เดินออกจากห้องช้าๆ แต่ใบหน้าของเขากลับไม่เหมือนคนโล่งใจเลย ดวงตาก็แอบเหลือบมองไปทางมีนาอย่างไม่แสดงออก หลังจากที่พูดคุยกับผู้อำนวยการจนจบ ลุงสมเกียรติก็เดินออกจากห้องพักครูด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย ปลายเท้ากระทบกับพื้นด้วยน้ำหนักที่หนักขึ้น เหมือนแบกรับความเครียดเอาไว้ แต่ระหว่างทางที่เดินกลับไปหลังอาคารเรียน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากใต้ต้นไม้ข้างโรงอาหาร สมเกียรติ หยุดก่อนสิ เสียงนั้นทำให้สมเกียรติชะงักเท้าทันที ใบหน้าที่เคยเฉยชาก็เริ่มมีความตึงเครียดขึ้นมาเล็กน้อย ก็หันไปมองเพื่อนร่วมงานนั่นก็คือนิภา อะไรอีกล่ะ จะมาซ้ำเติมเหรอ ฉันไม่ได้มาซ้ำเติมหรอกนะ ฉันแค่จะมาเตือนนายอีกครั้งหนึ่งนะ เตือนเรื่องอะไรอ่ะ ก็เรื่องที่นายทำในห้องน้ำผู้หญิงไง ฉันรู้นะ มันไม่ใช่แค่วันนี้แค่วันเดียว นิภา เธอพูดอะไรอ่ะ ระวังคำพูดหน่อยนะ ฉันน่ะระวังเสมอ แต่ก็ไม่ใช่กับคนที่ทำเรื่องเลวๆแบบนี้หรอก ฉันน่ะเห็นหลายครั้งแล้วนะสมเกียรติ ฉันเห็นนายเดินแอบเลาะอยู่ข้างฝา แล้วก็เห็นนายนะเอาชิ้นส่วนอะไรเล็กๆอะไปติดตามจุดต่างๆ สมเกียรติก็เริ่มหน้าแดงทันที นี่เธอมโนไปเองหรือเปล่า มโนเหรอ ฉันมีรูปนะ จากมือถือด้วย นายอยากดูไหมล่ะ ถ้านายยังไม่หยุดอะฉันจะเอาหลักฐานทั้งหมดให้ผอ.ดูเอง ฉันไม่กลัวหรอกนะ สมเกียรติก็ยืนนิ่งไปพักหนึ่ง ฝ่ามือของเขานี่กำหมัดแน่นจนเห็นเส้นเลือดปูดออกมา ชั่วขณะหนึ่ง ความรู้สึกถูกหักหน้าจากเพื่อนที่เคยไว้ใจ มันก็ตีขึ้นมาในใจของเขา เขาไม่พูดอะไรต่อก็เดินเลี่ยงจากนิภาไปช้าๆ โดยที่ไม่หันกลับมามองเธอแม้แต่น้อย แต่ในหัวของสมเกียรติ เสียงของนิภาก็ยังคงดังก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันมีรูปจากมือถือ ฉันจะเอาให้ผอ.ดูเอง นี่เป็นคำพูดของเขาที่ก้องอยู่ในหัวของสมเกียรติ ใบหน้าของเขาก็เริ่มเปลี่ยน แววตาที่เคยเรียบนิ่งกลับกลายเป็นแววตาที่เครียดแค้น ริมฝีปากของเขานี่ขบกันจนสั่น สมเกียรติก็พึมพำในใจ ถ้าเธอจะคิดทำลายฉัน ฉันก็ไม่ปล่อยเธอเอาไว้เหมือนกัน ถ้าวันไหนเธอพลาด ฉันจะปิดปากเธอให้สนิทเอง ไม่ว่าวิธีไหนก็ตาม กล้องวงจรปิดบางตัวในโรงเรียนอาจจะจับภาพไม่ได้ แต่แผนในหัวของสมเกียรติมันก็เริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น ช่วงเวลายามบ่ายใกล้เย็น แสงแดดอ่อนลงจนเงาของตึกโรงเรียนก็ทอดยาวไปทั่วสนาม นักเรียนส่วนมากก็ทยอยกลับบ้านกันจนหมดทั้งโรงเรียน เหลือเพียงครูบางส่วนและก็เจ้าหน้าที่ไม่กี่คน ที่ยังคงเตรียมงานอยู่ที่ห้องพัก ครูสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าครูสวย หญิงสาวรูปร่างผอมเพรียว ผิวขาวสะอาดตา เป็นที่สะดุดตาของคนในโรงเรียน ด้วยหน้าตาที่ดูดีและก็นิสัยอ่อนหวาน ทำให้ใครหลายคนแอบมองเธออยู่เป็นประจำ รวมถึงสมเกียรติภารโรงวัย ห้าสิบห้า ปีที่ซ่อนความปรารถนาอันดำมืดเอาไว้ เย็นในวันนั้นครูสวยมีนัดกับแฟนหนุ่มข้างนอก หลังเลิกงานเธอก็เดินไปที่ห้องน้ำครูหญิงที่อยู่ชั้นล่างของอาคารเรียน เพื่อเช็คความเรียบร้อยของตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูดีขึ้นก่อนที่จะออกไป เธอไม่ได้ระแวงอะไรเลย ไปห้องน้ำก็ดูปกติ เงียบสะอาดเหมือนเดิม เธอปลดกระดุมเสื้อเปลี่ยนเป็นชุดเดรสลายหวาน ผมยาวก็ถูกรวบขึ้นเป็นมวยเบาๆ ริมฝีปากก็แต้มลิปสติกสีแดงสด แล้วก็มองตัวเองกระจกด้วยความมั่นใจ แต่สิ่งที่เธอไม่รู้เลยก็คือ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องน้ำนั้น มุมบนของผนังห้องน้ำที่มีรอยร้าวเล็กๆนั่น แท้จริงแล้วเป็นช่องลมที่สมเกียรติแอบฝังกล้องจิ๋วเอาไว้ กล้องที่ถูกซ่อนเอาไว้ในรอยร้าวเล็กๆ ระหว่างรอยต่อกระเบื้อง มันเล็กมากจนไม่มีใครสังเกตเห็นด้วยตาเปล่า สมเกียรติกำลังนั่งอยู่ที่ห้องเก็บของใต้บันได เขาเปิดหน้าจอเล็กๆที่เชื่อมต่อกับกล้องไร้สาย สายตาก็เบิกโพลงและเต็มไปด้วยความระห่ำ หายใจหอบเบาๆ ทุกการเคลื่อนไหวของครูสาวถูกจับภาพหมดชัดเจน ผ่านเลนส์ตัวนั้น เสียงกลืนน้ำลายของเขาดังเบาๆ และมือที่สั่นเทาก็เริ่มขยับไปยังบางสิ่ง สมเกียรติก็พึมพำเบาๆว่า คุณครูนี่สวยจริงๆเลยอะ แต่ในเงามืดอีกมุมหนึ่งของอาคารก็มีใครอีกคนหนึ่งกำลังมองเขาอยู่เช่นกัน นั่นก็คือนิภาภารโรงหญิง ผู้รู้ความลับดำมืดของสมเกียรติตลอด เธอเดินตามสมเกียรติมาสักพักพอสังเกตเห็นพฤติกรรมที่ผิดปกติมาหลายวัน และเย็นนี้เธอก็เห็นกับตาอีกครั้ง สมเกียรตินั่งอยู่ที่ห้องเก็บของ ฝาผนังเปิดแง้มอยู่ นิภาก็หลบอยู่หลังเสา มองลอดเข้ามาเห็นเขากำลังจ้องหน้าจอเล็กๆ และในจอก็คือภาพของครูสวยที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า นิภาหยิบมือถือขึ้นมา เปิดโหมดวิดีโอ แล้วก็กดบันทึกไว้เงียบๆ เสียงในคลิปมีทั้งเสียงของคุณครูสวยจากหน้าจอ เสียงหอบหายใจของสมเกียรติ และพฤติกรรมอันน่ารังเกียจของเขาทั้งหมด เธอไม่พูดอะไรในตอนนั้น แต่ใบหน้าก็เต็มไปด้วยความโกรธและความผิดหวังสุดขีด หัวใจของนิภาเต้นแรงไม่แพ้กับสมเกียรติ แต่ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น แต่เป็นเพราะความแค้น เขาไม่คิดเลยว่าเพื่อนของเขาจะเป็นคนแบบนี้ นายนี่มันเลวเกินไปจริงๆเลยนะสมเกียรติ ถึงเวลาที่ต้องหยุดนายสักที หลังจากนั้นไม่นาน นิภาก็เดินเลี่ยงไปยังห้องพักครูภารโรง ซ่อนมือถือไว้ในลิ้นชักลึกสุด พร้อมถ่าย backup ลงแฟลชไดรฟ์ เธอรู้ดีว่าหลักฐานนี้อาจเป็นอาวุธเดียวที่ใช้จัดการคนอย่างสมเกียรติได้ แต่เธอก็รู้เช่นกัน ว่าหลังจากนี้ชีวิตของเธออาจจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ในวันถัดมา โรงเรียนก็เหมือนเดิม นักเรียนก็ยังยิ้มหัวเราะวิ่งเล่น คุณครูก็ยังสอนในห้องตามหน้าที่ แต่ใต้เงาของอาคารเรียนเก่า เกมของความลับกำลังจะเริ่มขึ้น ในห้องเก็บของหลังตึกหลังเก่า สมเกียรติก็นั่งพิงฝา มือกำแน่น เสียงหอบหายใจเบาๆด้วยความอึดอัด ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขานั่นก็คือนิภา ภารโรงหญิงที่วันนี้ไม่มีรอยยิ้มแบบปกติอีกแล้ว แต่กลับยิ้มมุมปาก ยิ้มแบบคนที่รู้ตัวเองว่าถือไพ่เหนือกว่า วันนี้ครูสวยใส่กระโปรงสีชมพูนะ นายก็เห็นด้วยกันใช่ไหม สมเกียรติก็กัดฟันแน่นทันที อย่ามาเล่นลิ้นกับฉันนะนิภา อยากแจ้งอะไรก็แจ้งไป นิภาก็หัวเราะเบาๆ เธอหยิบแฟลชไดรฟ์ออกมาจากกระเป๋าผ้าเล็กๆที่คล้องคอเอาไว้ เธอโบกไปมาตรงหน้าเขาช้าๆแบบเย้ยหยัน นี่ไง ภาพชัดมากเลยนะ ฉันตั้งใจอัดทุกเสียงด้วย เสียงหอบหายใจของนาย เสียงที่แกพูดว่าคุณครูสวยสวยจัง คืนนี้คงจะดีแน่ๆ ฟังแล้วขนลุกเลยล่ะ สมเกียรติก็กัดกรามแน่น ดวงตาก็เต็มไปด้วยความโกรธ แต่ก็ยังควบคุมอารมณ์ แล้วแกจะเอายังไงนิภา จะขู่ฉันไปถึงไหน ถ้าอยากจะแจ้งก็แจ้งเลย ฉันไม่ได้กลัวหรอก อย่างมากก็แค่ออกจากโรงเรียน นิภาก็ยิ้มเยาะเย้ย เธอก้าวเข้าไปก้าวหนึ่ง ก้มหน้าลงมาเกือบชิดใบหน้าของสมเกียรติ ถ้าฉันแจ้งมันก็จะจบไง แล้วฉันจะได้อะไรล่ะ แต่ถ้าแบบนี้มันสนุกกว่านะ การที่ฉันได้เห็นคนเลวๆอย่างแกเนี่ยต้องมานั่งกลัวฉันในทุกๆวัน ต้องหลบหน้าต้องหวาดระแวง รู้ไหมว่าฉันรู้สึกดีจังเลยความรู้สึกแบบเนี้ย เธอลูบแฟลชไดรฟ์เบาๆไปๆมาๆ ราวกับว่าลูบสมบัติล้ำค่า แล้วก็หันมายิ้มให้กับสมเกียรติอีกครั้ง ไม่ต้องห่วงนะ ฉันเก็บสำรองเอาไว้หลายที่เลยล่ะ มือถือก็มี ฮาร์ดดิสก์ก็มี แถมยังอัปโหลดขึ้นโค้ดด้วย ต่อให้ฉันตาย หลักฐานก็ยังอยู่นะ แกนี่มันบ้านิภา บ้าเหรอ แล้วแกไม่บ้าหรือไงอะ ติดกล้องในห้องน้ำเด็กผู้หญิง ตั้งใจที่จะแอบดูคุณครู หยุดพูดเถอะนิภา อ๋อโอ้โห โกรธเหรอ กลัวเหรอ แต่ก็ไม่ต้องกลัวไปนะ ฉันยังไม่แจ้งตอนนี้หรอก สมเกียรติก็ลุกขึ้นด้วยสีหน้าที่แดงก่ำ เขาชี้หน้าผู้หญิงตรงหน้า ระวังตัวให้ดีนะนิพา คนที่รู้มากเกินไปอ่ะ มันก็อยู่ได้ไม่นานหรอก แต่นิพาไม่สะทกสะท้าน เธอกลับยิ้มกว้างขึ้น ขู่เหรอ น่าสงสารนะ แกกำลังจะจมมุมอยู่แท้ๆ ยังพยายามจะทำเป็นนักเลงอีก แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ฉันให้โอกาสแกนะสมเกียรติ แค่เลิกทำแล้วก็อยู่เงียบๆ ฉันก็จะไม่เปิดโปงไง แต่ถ้าแกไม่เลิก ฉันก็จะเปิดคลิปเสียง ในห้องประชุมคุณครูเลย เอาไหม เงียบ สมเกียรติไม่พูดอะไร ก็กำหมัดแน่นดวงตานี่แดงก่ำ นิพาก็หยิบแฟลชไดรฟ์เก็บลงใส่กระเป๋า หันหลังเดินที่จะออก ก่อนที่จะหยุดและหันหลังกลับมาพูดปิดท้ายด้วยเสียงเย็นเยียบ จำไว้นะ ตอนนี้ฉันเป็นเจ้าของความลับของแก แล้วฉันก็จะเล่นกับเกมนี้ให้มันนานที่สุดด้วย เสียงฝีเท้าเบาๆของนิพาก็เดินจากไป พอถึงยามเย็นโรงเรียนก็ค่อยๆเงียบลงจากเสียงนักเรียนที่เคยวิ่งเล่น ประตูเหล็กหน้ารั้วกำลังจะปิดลงอย่างช้าๆ แต่ในมุมอับของตึกโรงเรียนเก่าก็มีบางอย่างกำลังรอให้เกิดขึ้น ภายในห้องน้ำหญิงเก่ามีเพียงแสงไฟสีส้มสลัวสลัว สมเกียรติยืนแนบเงาอยู่ภายในห้องแคบที่สุด เขารู้ตารางงานของนิพาดี นิพาจะเข้ามาล้างห้องน้ำเสมอ นี่คือจังหวะ นี่คือแผน เสียงประตูเปิด เฮ้อ วันนี้เด็กมันล้อผู้ใหญ่เรื่องผีอีกแล้ว นิพาก็พึมพำกับตัวเองขณะลากน้ำถังเข้ามาในห้องน้ำ เธอฮัมเพลงเบาๆ ซึ่งไม่รู้เลยว่าเงาหนึ่งกำลังคืบคลานเข้าอยู่ข้างหลัง เสียงประตูดังปั้ง นิพาก็สะดุ้งเฮือก หันขวับไปทางประตู เธอเห็นสมเกียรติยืนอยู่ในเงามืด ใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่ดวงตาก็เต็มไปด้วยความเครียดแค้น สมเกียรติ นี่แกเข้ามาได้ยังไงอะ สมเกียรติก็พูดเสียงต่ำ ฉันรออยู่แล้วนิพา นี่แกกำลังสนุกกับสงครามประสาทใช่ไหม สนุกมากใช่หรือเปล่าที่เห็นฉันกระวนกระวายใจ แต่ตอนนี้ฉันไม่เล่นแล้วนะ ยื่นแฟลชไดรฟ์กับไฟล์มาทั้งหมดซะ อย่าคิดว่าแกอยู่เหนือฉันนะในเกมเนี้ย ยื่นมา แล้วทุกอย่างจะจบตอนนี้แหละ ทันใดนั้นเสียงดังฟึบ ไม้ม็อบก็ถูกเหวี่ยงอย่างแรงจากนิพา ฟาดเข้าเต็มแรงที่ท้ายทอยของสมเกียรติเสียงดังตุบ ก้องดังไปทั่วห้องน้ำ เลือดไหลซึมออกจากผิวหนัง สมเกียรติก็ทรุดลงไปกับพื้น มือก็จับไปที่ท้ายทอย สีหน้าของเขาแปรเปลี่ยนทันที จากโกรธกลายเป็นตกใจ นี่แกฟาดฉันเหรอ ฉันแค่ข่มขู่นะ ฉันไม่ได้ทำร้ายแกเลยนะ แล้วไงอ่ะ ฉันก็ไม่เสี่ยงกับคนโรคจิตแบบแกหรอก สมเกียรติก็ลุกขึ้นเต็มความสูง เขาไม่พูดอะไรอีกแล้ว เพียงแค่ผลักเธอ แรงจากชายที่โมโหสุดขีดก็พาเธอกระเด็นเข้าไปชนกับอ่างล้างหน้า เสียงดังโครมดังสนั่น นี่อย่าเข้ามานะ อย่ามาทำอะไรฉัน เสียงของเธอไม่มีใครได้ยิน โรงเรียนปิดเงียบ ไม่มีใครอยู่แล้ว สมเกียรติก็ก้าวเข้ามาช้าๆ จับแขนของเธอด้วยมือที่เต็มไปด้วยเลือด ดวงตาแดงก่ำ กลายเป็นความบ้าเสียสติ แกเลือกเองนะนิพา ฉันจะไม่ยอมเป็นตัวตลกในเกมของแกอีกต่อไปแล้ว เขากดเธอลงไปในอ่างน้ำอย่างแรง น้ำในอ่างกระเด็นเปียกฝาผนัง นิพาพยายามที่จะดิ้นแล้วก็สะบัด แต่แรงก็ไม่พอที่จะต้านเขา เสียงของนิพาก็เริ่มขาดห่วง มือสองข้างของเขาก็กดศีรษะของเธอจนน้ำเต็มปากเต็มจมูก เสียงกระสาวดิ้นรนจางลง เงียบ นิพาสิ้นใจ คอพับไปกับขอบอ่าง ใบหน้าก็เปื้อนคราบน้ำและก็เลือด ดวงตานี่เบิกโพลงตกใจอย่างสุดขีด และก็ไม่ทันที่จะกล่าวคำใดเป็นครั้งสุดท้าย สมเกียรติถอยหลังหายใจอย่างแรง ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันแค่อยากให้มันจบ ฉันต้องการแค่หลักฐานเท่านั้น ก็เปิดกระเป๋าเป้เล็กๆที่นิพาพกมา และได้ค้นเจอแฟลชไดรฟ์ของนิพา เขาหยิบออกมาแล้วก็เหยียบมันด้วยเท้าจนแตกละเอียด ก่อนจะรีบออกจากโรงเรียนแบบเงียบๆ ทิ้งร่างของนิพาไว้ห้องน้ำเก่าๆ เช้าวันต่อมา สมเกียรติหายไปอย่างไม่มีวันกลับ ไม่มีใครรู้ว่าใครทำนิพาตาย ไม่มีหลักฐาน ไม่มีคลิป ไม่มีเสียงใดๆอีก เรื่องราวทั้งหมดถูกลบอย่างไร้ร่องรอย
ความลับมันก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นความลับที่แบบว่ามันมีผลกระทบต่อส่วนรวม อย่างกับเรื่องนิทานที่พี่บุ้งเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ เราก็ควรที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ดีที่สุดไม่ควรจัดการด้วยตนเอง แต่ถ้าเป็นความลับส่วนตัวของเขาเราถ้าบังเอิญว่าเราไปรู้ก็ควรที่จะนิ่งเงียบจะดีกว่า เดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อตัวเรานะคะ